ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับทุกคนวันนี้นะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าพี่จะมาสอนรับในส่วนของเพชรแบบฟรีๆนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ในส่วนของเพชรแบบฟรีๆนะครับก็ต้องดูคลิปไปเลยนะครับเพราะว่าคลิปนี้นะครับเนาะพี่ก็จะมานะครับเนาะสอนรับนะครับเพราะว่า จี เอ็ม ได้ทำการแจกเพชรแบบฟรีๆให้แล้วนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากรู้นะครับเนาะว่าจะรับยังไงรับตรงไหนสามารถรับแบบไหนได้บ้างนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าคลิปนี้นะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากรู้นะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าถ้าอยากรู้นะครับเนาะว่าเราสามารถรับเพชรฟรีได้จากไหนนะครับก็ห้ามพลาดจากคลิปนี้ละกันนะครับและพี่ขอบอกเลยละกันนะครับว่าคลิปนี้นะครับพี่จะมารีวิวในส่วนของกิจกรรมตัวใหม่นะครับที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยด้วยนะครับเนาะและจะมาสอนเล่นกิจกรรมตัวใหม่ด้วยนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็มีตารางออกมาแล้วนะครับเนาะว่ากิจกรรมตัวใหม่มีอะไรบ้างจะอัปเดตเข้ามาวันไหนนะครับเนาะแล้วก็แต่ละกิจกรรมนะครับเนาะสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับทุกคนเดี๋ยวก็จะประมาณเลยนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากรู้นะครับเนาะว่าต้องทำประมาณไหนถึงจะได้ในส่วนของเพชรเราก็ได้ส่งของฟรีๆนะครับเนาะก็ต้องห้ามพลาดคลิปนี้เลยนะครับทุกคนและพี่ขอบอกเลยละกันนะครับเนาะว่าคลิปนี้นะครับก็มีการแจกเพชรเหมือนกันนะครับถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ในส่วนของเพชรแบบฟรีๆนะครับถ้าคลิปนี้มีคนดู ห้าพัน คนดูขึ้นไปนะครับก็รับไปเลยในส่วนของบัตร Garena ฟรีๆมูลค่าหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับเดี๋ยวพี่ทำการแจกเพชรในแบบฟรีๆนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยละกันนะครับว่าเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ด้วยละกันนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่หน่อยละกันนะครับทุกคนเดี๋ยวก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็ฝากกันด้วยละกันสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ในส่วนของเพชรแบบฟรีๆนะครับเนาะหรือว่าอยากได้ในส่วนของฟรีๆนะครับเนาะก็มีตามนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยละกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับก็เป็นกิจกรรมของพี่เองนะครับแล้วก็กิจกรรมของเกมนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยละกันนะครับว่ากิจกรรมของเกมนะครับก็จะมีทางด้านของ Free Fire X กับ Lamborghini นะครับหรือว่า Collab กับ Lamborghini นะครับทุกคนก็จะเป็นกิจกรรมประมาณนี้นะครับก็มีตารางมาแล้วนะครับเนาะว่าของฟรีมีอะไรบ้างนะครับก็คือจะมีทางด้านของซุดนะครับเนาะแล้วก็มีเพชรฟรีนะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของการเก็บโทเค็นด้วยนะครับทุกคนตอนนี้นะครับก็สามารถเล่นได้ในเซิร์ฟนอกแล้วนะครับและเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับจะอัปเดตเข้ามาประมาณสองธันวานะครับเนาะก็จะอัปเดตเข้ามานะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับใครที่แบบว่ารอเล่นในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับก็เตรียมตัวได้เลยนะครับจะอัปเดตเข้ามาแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ถามว่าของฟรีมีอะไรบ้างนะครับเนาะก็จะมีทางด้านของบัตรกรอย่อนะครับเนาะแล้วก็กล่องเพชร skin ปืนถาวรนะครับเนาะท่าทางถาวรนะครับก็เป็นอีกหนึ่งท่าทางนะครับที่แบบว่าเป็นท่าทางตัวใหม่นะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของกระเป๋าถาวรนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับของถาวรเยอะมากนะครับเนาะและที่สำคัญนะครับก็ทำการแจกให้แบบฟรีๆด้วยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่า อันนี้นะครับก็เป็นกิจกรรมตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับเนาะที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็เป็นกล่องเพชรประมาณนี้เลยนะครับยังไงก็ได้เพชรแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะขึ้นอยู่กับว่าเราจะได้กี่เพชรเองนะครับทุกคนก็อันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของกิจกรรมตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับเนาะที่แบบว่าอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับทุกคนก็จะมีตามนี้นะครับพี่ขอบอกเลยละกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของกิจกรรมที่แบบว่าหลายๆคนนะครับเนาะก็คืออยากเล่นอยากได้นะครับเนาะพี่ขอบอกเลยละกันนะครับเนาะว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราประมาณ สองถึงสาม วันข้างหน้านี้นะครับก็จะเข้ามาแล้วนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยละกันนะครับว่ามีทั้งกิจกรรมสายฟรีและมีทั้งกิจกรรมสายเติมนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเป็นสายเติมหรือว่าเป็นสายฟรีนะครับเนาะก็คือห้ามพลาดละกันนะครับสำหรับสายเติมและสายฟรีนะครับเนาะเพราะว่ากิจกรรมในนี้นะครับเนาะก็มีเพชรนะครับเนาะเป็นกล่องเพชรนะครับก็คือสามารถรับเพชรได้แบบฟรีๆนะครับเนาะสามารถรับเพชรได้แบบยกเซิร์ฟนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะเพียงแค่เราลงไปเก็บโทเค็นนะครับเนาะก็โทเค็นจะมีทางด้านของภารกิจรายวันแล้วก็มีตาม map ด้วยนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยละกันนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้ในส่วนของเพชรประมาณนี้นะครับเนาะรางวัลสูงสุดนะครับก็อยู่ที่ หนึ่งหมื่น เพชรเลยนะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของ skin ปืนถาวรนะครับเนาะแล้วก็ท่าทางตัวนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นท่าทางแบบนี้นะครับได้ถาวรนะครับเนาะก็ถือว่ามีกระเป๋าตัวนี้ด้วยนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับของฟรีนะครับเนาะแล้วก็กิจกรรมสายเติมนะครับเนาะก็จะมีทางด้านของนี่เลยนะครับก็คืออันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของ skin ปืนตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับเนาะก็เป็น skin ปืน Woodpecker นะครับเนาะก็จะเป็นประมาณเลยนะครับเนาะก็สามารถ up level ได้นะครับมีมงกุฎด้านบนด้วยนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็เป็น skin ปืน Woodpecker นะครับเนาะที่แบบว่าโคตรเท่โคตรเฟี้ยวนะครับเนาะเอฟเฟกต์เยอะมากนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยละกันนะครับเนาะว่าเอฟเฟกต์เยอะจัดๆเลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับเรื่องนี้นะครับพี่ขอบอกเลยละกันนะครับเนาะว่าโคตรสุดเลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็จะเป็นทางด้านของ skin ปืนตัวใหม่ล่าสุดนะครับเนาะที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับเนาะและยังไม่หมดนะครับเนาะยังจะมีทางด้านของกิจกรรมเพชรม่วงนะครับใครที่แบบว่าอยากเล่นกิจกรรมเพชรม่วงนะครับเนาะก็จะอัปเดตเข้ามาเหมือนกันนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยละกันนะครับเนาะว่ากิจกรรมเพชรม่วงปีนี้นะครับเนาะก็จะมีการอัปเดตเข้ามาเหมือนกันสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากเล่นนะครับเนาะหรือว่าพี่ๆคนไหนอยากเล่นนะครับเนาะก็คือจะอัปเดตเข้ามาแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากเล่นในส่วนของกิจกรรมเพชรม่วงถามพี่มาเยอะมากเลยนะครับเนาะว่าปีนี้จะอัปเดตเข้ามาหรือเปล่านะครับพี่ขอตอบได้เลยนะครับเนาะว่าปีนี้นะครับเนาะก็อัปเดตเข้ามาแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเนาะแล้วก็มีของรางวัลให้เราแลกเยอะแยะมากมายนะครับเนาะแล้วก็ยังไม่หมดเท่านี้นะครับเนาะก็คือถ้าคนไหนเล่นในเซิร์ฟนอกก็ ดีใจด้วยละกันนะครับเนาะเซิร์ฟนอกมีการอัปเดตโทเค็นตัวใหม่หรือว่าอัปเดตผนึกคริสตัลใหม่นะครับเนาะเรียกได้ว่าแลกซุดได้เยอะขึ้นนะครับเนาะแล้วก็แลกของได้เยอะขึ้นนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยละกันนะครับเนาะว่าอันนี้เป็นกิจกรรมในเซิร์ฟนอกนะครับเนาะสำหรับกิจกรรมผนึกคริสตัลนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยละกันนะครับเนาะว่าเซิร์ฟนอกสามารถแลกของได้เยอะมากๆเลยนะครับเนาะมีซุดให้เราแลกเยอะมากนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะซุดท้องสีฟ้าก็มีด้วยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยละกันนะครับเนาะว่าของเยอะจะจัดเลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะซุดตัวนี้ก็มีนะครับเนาะก็ถือว่าในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยได้เสียเพชรซื้อแพงมากนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคน ก็ถือว่าสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากเล่นอยากได้นะครับเซิร์ฟนอกมีตอนนี้นะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะอันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของกิจกรรมนะครับที่แบบว่าใหม่ล่าสุดเลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยละกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของกิจกรรมนะครับเนาะที่แบบว่าอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยละกันนะครับเนาะว่ามีให้เราแลกเยอะมากๆเลยนะครับเนาะและยังไม่หมดเท่านี้นะครับทุกคนก็คือยังจะมีทางด้านของจุดนี้ด้วยนะครับก็คือเดี๋ยวพี่ให้ดูนะครับก็คือทุกคนต้องตกใจแน่นอนนะครับเนาะว่าผนึกคริสตัลนะครับสามารถแลกอะไรได้บ้างนะครับเนาะก็คือหนึ่งเลยนะครับก็เป็นทางด้านของซุดตัวนี้นะครับเนาะสองเลยก็เป็นทางด้านของซุดตัวนี้นะครับมีแต่ซุดแรๆทั้งนั้นเลยนะครับแล้วก็มีแต่ซุดแพงๆทั้งนั้นด้วยนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของซุดตัวนี้ด้วยนะครับเนาะแล้วก็นี่เลยนะครับเนาะซุดตัวนี้ก็มีนะครับทุกคนพี่เขาบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าโคตรสุดเลยนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็ยังไม่หมดเท่านี้ด้วยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่ายังจะมีทางด้านของซุดตัวนี้ด้วยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นซุดไฟประมาณนี้นะครับเนาะที่แบบว่าโคตรเท่โคตรเฟี้ยวนะครับและสามารถแลกได้ด้วยผนึกคริสตัลนะครับในเซิร์ฟนอกนะครับทุกคนนี่เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่ามีให้เราแลกเยอะมากๆเลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะและหนึ่งในนั้นที่เราสามารถแลกได้นะครับทุกคนต้องตกใจแน่ๆนะครับก็คือหนึ่งเลยมีซุดสูตรขาวและจะมีทางด้านของซุดหน้ากากไฟนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าซุดหน้ากากไฟก็มีนะครับทุกคนสำหรับซุดหน้ากากไฟนะครับเนาะก็มีเหมือนกันนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าซุดหน้ากากไฟนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับสามารถแลกได้ด้วยผนึกคริสตัลนะครับพี่ขอบอกเลยละกันนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้ในส่วนของซุดหน้ากากไฟนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยละกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็จะเป็นทางด้านของกิจกรรมในเซิร์ฟนอกนะครับที่แบบว่าโคตรสุดเลยนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะอันนี้นะครับไม่อัปเดตเข้าเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับเนาะเพราะว่าจะมีให้เล่นแค่เซิร์ฟนอกเท่านั้นนะครับเนาะก็เป็นซุดหน้ากากไฟประมาณนี้นะครับทุกคนที่แบบว่าหลายๆคนอยากได้นะครับเนาะเซิร์ฟนอกก็คือแจกให้แบบฟรีๆเลยนะครับเนาะก็จะเป็นกิจกรรมประมาณนี้ทั้งหมดทั้งมวลนะครับทุกคนก็คือพูดง่ายๆก็คือแบบว่ากิจกรรม Free Fire Collab กับ Lamborghini นะครับเนาะก็คือ จะเป็นกิจกรรมที่จะอัปเดตเข้ามาเร็วๆนี้ในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับเนาะส่วนกิจกรรมผนึกกีตาร์นะครับเนาะก็จะมีแค่เซิร์ฟนอกเท่านั้นนะครับใครที่แบบว่าเล่นในเซิร์ฟนอกนะครับเนาะก็ดีใจด้วยละกันนะครับเพราะว่าสามารถแลกชุดได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปแล้วนะครับทุกคนเนอะก็ฝากกันด้วยละกันนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากแลกชุดนะครับเนาะก็แลกได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปแล้วนะครับก็ถือว่าคลิปพี่ก็จบเพียงเท่านี้แล้วนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ด้วยละกันนะครับเนาะแล้วก็พี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนอยากสนับสนุนนะครับถ้าอยากสนับสนุนนะครับก็ไม่ต้องเสียตังค์สักบาทไม่ต้องเสียตังค์ donate เลยนะครับเพียงแต่ทุกคนเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะเพียงเท่านี้ก็เป็นการสนับสนุนแบบเต็มที่แล้วนะครับเนาะสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับทุกคนบ๊ายบาย